โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่าน ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะฮะ ก็อยู่กับ The WarZ Server ไออ้วน C นะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งก็ตามที่สัญญากันไว้ที่พี่ได้บอกว่าวันนี้จะมาสุ่มแจกของใช่ไหมแต่มันเกิดปัญหาอุบิเหตุขึ้นทุกคนเนื่องจากว่าผมเพิ่งจะคิดได้แล้วก็ลืมไปว่าใน YouTube เนี่ยมันคอมเมนต์อีเมลไม่ได้ เออ พอเราคลิปนี้ก็คือยังไม่ได้แจกทุกคนแต่หลังจากลงคลิปนี้ไปได้แจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมคิดวิธีมาใหม่แล้วแต่พี่ตังขอเปลี่ยนกฎเล็กน้อยก็คือคลิปที่แล้วเนี่ยกฎมันตั้งไว้ว่าแจกแค่ห้าคนใช่ไหมครับสุ่มแจกห้าคนคนละสิบกล่อง แต่พี่ตังขอปรับใหม่นะนี่พี่ตังแบบว่าเออเขาแบบคิดไปคิดมาแบบว่าอยากให้แจกทุกคนมากกว่าก็เลยแบบว่าคลิปนี้คือเปลี่ยนกฎนะครับกิจกรรมไปแล้วก็กิจกรรมเหมือนเดิมมาแจกเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนของรางวัลนะครับจากห้าคนเป็นสามสิบคนซึ่งสามสิบคนเนี่ยได้ชัวร์นะครับผมสามสิบคนแรกได้ไปเลยครับคนละหนึ่งกล่องจากสิบกล่องนะทุกคนถ้าถามตรงๆแบบเออแบบพูดเป็นกลางนะผมพูดเลยว่ามันได้น้อยกว่าเดิมนะครับก็ใครสะดวกจะร่วมกิจกรรมบอกเออก็ไม่เป็นไรครับได้น้อยแต่ได้ชัวร์ดีกว่าไม่ได้หรือใครจะบอกว่ามันได้น้อยอ่ะขี้เกียจร่วมกิจกรรมละไม่เอาดีกว่าก็ไม่ได้ว่าอะไรกันทุกคนก็คือแบบให้คนที่อยากได้ดีกว่าเพราะว่าสามสิบคนแรกที่เม้นนะครับได้ชัวร์นะครับผมทุกคนและอย่างหนึ่งคืออยากจะให้คนดูคลิปจริงๆเป็นหลักก่อนนะครับทุกคนก็เอาเป็นว่าตั้งใจฟังนะครับวิธีร่วมกิจกรรมวันนี้ก็ให้แบบว่าได้จริงๆก็คือหลังจากที่ผมอัดคลิปเนี่ยคลิปเนี่ยทุกคนคลิปนี้ลงปุ๊บเนี่ยผมจะแปะลิงก์โพสต์โพสต์หนึ่งไว้นะครับก็จะเป็นโพสต์ที่พี่ตังเนี่ยโพสต์ไว้ให้คนร่วมกิจกรรมเดี๋ยวผมจะแปะชื่อและเมนไว้ให้ทุกคนว่าเออโพสต์พี่ตังนะครับให้ไปทำการเม้นนะครับผมก็ก่อนจะเม้นเนี่ยให้ทุกคนดู YouTube อ่าเดี๋ยวนี้ก่อนดีกว่านี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมมตินะไปนะสมมติสมมติก่อนตั้งใจฟังเออลิ้นกูอาจจะพันลิ้นผมอาจจะพันขออภัยไอชวน <laughs> ขออภัยด้วยทุกคนนะครับคือแบบว่าผมพูดเร็วทุกคนไอวันซีอาร์ในคลิปบอกว่าอ่าไอ้ยาคลิปตัวเองไม่เจอเลยนี่นี่คลิปอาร์นี่นี่คลิปนี้คลิปนี้สมมตินะโอสมมติปกติคลิปไปแล้วบอกว่าให้เมนอีเมลของ ไอ โอ ซี ไอ ดี ไอ โอ ซี ไว้ใช่ไหมแต่มันเมนเมลไม่ได้ก็ให้เป็นประมาณนี้สมมติเมลใน ไอ โอ ซี ผมเนี่ยสมมตินะใน ไอ โอ ซี ผมเขียนว่า ifat at underscore za หนึ่ง at gmail dot com สมมตินี่คืออันนี้คือเมลในเซิร์ฟ ไอ โอ ซี ผมนะครับก็คือเมนไว้ให้พี่ตัง add ให้แต่มันเมนอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยเมนแค่นี้ทุกคนนี่ครับเมนแค่นี้นี่เมนแค่นี้พอปุ๊บอ่าคอมเมนต์เสร็จปุ๊บเนี่ยให้ทำการแคปคอมเมนต์นะครับแคปคอมเมนต์ก็คือแคปคอมเมนต์เนี่ยสมมติอันนี้ผมแคปนะสมมติผมผมผมแคปอ่านี่ผมแคปจริงๆคือถ้าใครใช้ Windows เนี่ยมันมีวิธีแคปอยู่เว้ยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนวิธีแคปก็คือ cap จริงไม่ได้แคปอย่างนี้นะแคปตอนโพสต์ไปแล้วนะคือแคปให้เป็นอย่างเงี้ยสมมติเนี่ยเนี่ยอันนี้สมมติผมโพสต์ไปแล้วนะก็คือประมาณไหนวะประมาณประมาณเนี่ยอ่า เออกูเม้นแม่งเลยสัตว์จบแม่งอะแคป หาลาบปัญหาเยอะนี่สมมติเราเป็นใช่ไหมครับก็ทำการแคปไปทุกคนนี่แล้วก็ไปลงสมมติอันนี้คือโพสต์กิจกรรมนะไม่ใช่โพสต์นี้นะเดี๋ยวผมจะแปะโพสต์กิจกรรมไว้ให้ใต้คลิปให้ทำการเม้นใต้โพสต์นั้นนะครับนี่ประมาณนี้แล้วก็ใส่อีเมลจริงลงไปอ่ะอย่าง ifat นี่ underscore หนึ่ง underscore ซ่าหนึ่ง at gmail dot com นะครับแล้วก็แค่นั้นครับทุกคนสามสิบคนแรกนะครับที่ทำอย่างนี้ถูกต้องนะครับก็รับไปเลยนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับไม่ใช่คลิปนี้นะคือคลิปที่ผมจะลงในคลิปล่าสุดเนี่ยทุกคนเข้าใจไหมก็ให้เมนเมลตัวเองแต่ไม่ต้องใส่ at gmail dot com ไม่ต้องใส่นะครับอย่าใส่เพราะมันใส่ไม่ได้ทุกคนใส่แค่ข้างหน้าพอนะครับแล้วก็ค่อยไปเขียนแบบเต็มๆเนี่ยใต้คลิปนะทุกคนให้รู้ว่าเออเป็นคนดูจริงเพราะว่าถ้าถามว่าทำไมผมทำให้มันยุ่งยากจังเลยเพราะว่าถ้าผมไม่ทำอย่างเงี้ยคนดูคลิปจริงๆเนี่ยไม่มีทางทันคนในเซิร์ฟแน่นอนเพราะว่าคนในเซิร์ฟมาเห็นปุ๊บเนี่ยก็แค่เมนอีเมลก็ได้ไปเลยไงเออไม่ได้มาดูคลิปจริงๆอย่างนั้นก็คือให้คนในคนในคลิปอ่าคนในกลุ่มเนี่ยถ้าเขาไม่รู้เนี่ยว่าวิธีร่วมกิจกรรมเนี่ยมันต้องไปแคปอย่างนี้มาเขาก็อดได้ทุกคนเข้าใจไหมครับเออคลิปนี้เปิดคลิปมาอาจจะพูดเยอะหน่อยแต่ก็เข้าใจไหมผมแบบว่าเอาใจใส่คนดูนะเพราะอยากให้คนดูได้ก่อนจริงๆแต่คือแบบถ้าไม่ทำอย่างเงี้ยรับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคนดูคลิปจริงๆเนี่ยได้แค่ไม่กี่คนหรอกที่เหลือจะเป็นคนในเซิร์ฟที่แบบว่าเห็นโพสต์ก่อนแล้วก็ได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้พี่ตังโพสต์นะครับแล้วก็ไม่ได้บอกวิธีร่วมกิจกรรมนะทุกคนแต่จะให้แปะไว้เฉยดื้อๆเลยทุกคนนะครับเพราะแล้วคือคนในคลิปก็อย่าลืมมาทำตามที่ผมบอกนะครับก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปที่ผมพูดอยู่นะครับไม่ใช่คลิปเพี้ยดีนะไม่ใช่คลิปนี้นะนะคลิปคอมเมนต์ใต้คลิปที่ผมจะลงน่ะแล้วก็อย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็แคปไปที่ผมบอกวิธีแคปก็พิมพ์เนี่ยแอปมันมีแคปของวิดีโออยู่แคปเนี่ยเห็นไหม shipping cap shipping to แล้วก็ทำการแคป หรือว่าจะหาแคปวิธีไหนก็ได้ให้ให้เห็นให้เห็นคอมเมนต์ตัวเองนะทุกคนนะครับแล้วก็ไปเมนใต้โพสต์ของพี่ตังที่ผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับไม่ใช่โพสต์นี้นะทุกคนโอเคตามนี้เออมันฟังดูยากหน่อยก็เออยุ่งยากจริงแหละเพราะว่าคนดูอาจจะไม่เข้าใจก็กอคลิปไปดูอีกรอบนึงทุกคนมาเขาเรียกคลิปไปแล้วแจกกล่องไปเยอะแล้วใช่ไหมครับวันนี้ผมไม่แจกกล่องนะทุกคน วันนี้ผมไปแจกบอสเพราะว่าคลิปไปแล้วนี่คือแบบเออมีคนเรียกร้องอยากได้บอสใช่ไหมไม่ได้บอสกันวันนี้ผมไปแจกบอสให้แบบเออเน้นๆเลยคนละร้อยโตแบบเอ้ยแต่ถ้าร้อยตัวนี่ มันจะไหววะคนละร้อยแหละเออคนละร้อยทุกคนหนักๆไปเลยเอานะครับตายผมไม่สนใจนะทุกคนตายก็เลือกมานะครับจะคือบอกเลยว่าตามมีตามเกิดนะครับวันนี้คือมาแจกบอสนะครับจะไปให้ช่วยเซิร์ฟพรีเมียมก็จะไปนะครับทุกคน เดี๋ยวเอออันนี้ผมมาเซิร์ฟหนึ่งผมลืมไปเซิร์ฟธรรมดาดีกว่าเออ เซิร์ฟธรรมดายังไม่ได้ไปนะครับทุกคน อย่างที่บอกไปคลิปนี้ผมอาจจะพูดแบบตะกุกตะกักพูดเลยเพราะว่าเออแบบขั้นตอนมันติดอยู่ในหัวผมก็แบบพูดพยายามพูดให้ถูกต้องนะทุกคนแต่ผมพูดถูกก็แหละแต่อาจจะพูดเร็วถ้าฟังไม่ทันก็ลองกอกลับไปดูอีกรอบหนึ่งนะทุกคน อย่างที่บอกไปอันนี้ได้แบบพูดอีกรอบหนึ่งก็คือ ให้คนดูคอมเมนต์ใต้คลิปนี้คลิปที่ผมจะลงเนี่ยคอมเมนต์อย่างที่บอกไปคอมเมนต์อีเมลตัวเองพิมพ์แค่แบบ สมมติอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ifat หนึ่งไม่ต้องถึง at นะครับหลังจาก at เนี่ยไม่ต้องคอมเมนต์นะครับทุกคน at จะไม่ต้องคอมเมนต์นะฮะพิมพ์แค่นั้นพอแล้วก็ให้แคปตรงคอมเมนต์เนี่ยขอบแคปหลังจากคอมเมนต์แล้วไปลงใต้โพสต์ที่ผมไปไว้ใต้คลิปนะครับโพสต์กิจกรรมของพี่ตังนะฮะแล้วก็ทำการเขียนอีเมลเต็มๆของเราเข้าไปนะฮะ แค่นั้นแหละสามสิบคนแรกก็ได้ไปเลยคนละหนึ่งกล่องอย่างที่บอกไปนะใครว่ามันน้อยก็ไม่ต้องเอาก็ได้ทุกคนใครว่ามันโอเคก็ดีกว่าไม่ได้ได้น้อยดีกว่าไม่ได้ก็เอาไปเลยครับทุกคนโอเคปะมาแจกเอาไปเลย ร้อยตัวร้อยตัว มันต้องแจกมันต้องแบบว่าห้าสิบสองรอบทุกคน ไอ้เดวอนไล่ตกใจกูบอกเลยมีเออเอา อ่ะมาดูสวัสดีค่ะจะรอดหรือเปล่าทุกคนสวัสดีฮะ สวัสดีครับตุยหรือเปล่าตุยครับผม เดวิดแบ็คแฮมกูไปแล้ว ร้อยตัว เป็นศพนะฮะ เป็นศพไอ้เหี้ยร้อยตัว แอบเข้าไปแอบแล้วมันขึ้นไม่ได้ทุกคนเขาจะขึ้นข้างบนนะครับโอ้อย่างที่บอกไปว่านี่คือผมมาแจกบอสจริงนะฮะก็ ถ้าถ้าขยันพอก็ออกเข้าใหม่ทุกคนได้นอนบอสอ่ะเออแม่งเอ้ย เป็นศพแล้วเมื่อกี้คือมีคนออกเซิร์ฟไปคนหนึ่งนะถือว่าคุณเป็นคนดวงไม่ดีนะครับอดได้บอสเนี่ยเออว่าจะเอาบอสมาแจกออกเซิร์ฟหนีเฉยเลยนะครับ คนดูบอกเออมันอาจจะดวงดีได้นะครับไม่ต้องมาตายอย่างเงี้ยทุกคนแต่แค่ตายหรือเปล่าเออของในตัวนิดเดียวถ้าเทียบกับการที่เราฆ่าบอสร้อยตัวได้เนี่ยคือมันเยอะขนาดไหนนะครับเออใช่ไหมร้อยตัววันนี้คือผมตั้งใจมาแจกแล้วแต่ผมก็ไม่ได้แกล้งใครนะเออแต่ก็ตายแล้วก็ตายเลยนะผมผมไม่ดึงมานะเออทุกคนมามีเซิร์ฟผู้เล่นใหม่สักคนหนึ่งนะครับก็ร้อยตัวเท่ากันนะแต่ผู้เล่นใหม่ก็ เดี๋ยวดูก่อนถ้ามันทรงแบบเล่นไม่เป็นเลยอ่ะอาจจะแจกแค่ห้าสิบตัวพอ แต่ผมห้าสิบตัว <laughs> ถ้ามันเล่นไม่เป็นเลยก็น่าจะตายมากกว่าทุกคนเออเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะ เสกตั้งแต่ไกลแล้วกันนะครับเซิร์ฟผู้เล่นใหม่เนี่ย มามาแต่วันนี้เดี๋ยวไปพรีเมียม คนพรีเมียมนี่จะยิ้มหน่อยเพราะว่าเออพรีเมียมเนี่ยมันมันฆ่าไม่ตายเพราะแล้วคือผมแจกพรีเมียมขอสักอ่าห้าสิบตัวพอแล้วกันลดหย่อนหน่อยแล้วกัน แมนยูหุ้ยไอ้เหี้ย แมนยูสองหนึ่งลิเวอร์พูลปะเนี่ย ตั้งชื่อโดนใจด้วยไอ้สัตว์เอาเด็กแมนยูปะเนี่ยเอาเด็กแมนยูเหมือนกันโอ้ ไอ้ดุมเอาไปเลยไอ้ดุมแมนยูเฮียคนนี้ทรงๆเหมือนจะเล่นเป็นนะทุกคนเอาไปเลย อย่าเพิ่งออกนะออกคืออดนะไอ้หนุ่ม ไอ้เด็กแมนยูอ่ะกูเทมเทมให้เลย ร้อยห้าสิบโตอ่ะมึงเอาร้อยห้าสิบโตไปเลยเอาเด็กแมนยูเอาอ่าไอ้หนุ่มอิ่มๆไปเลยพ่อพ่อหนุ่ม
โอ้ my god
โอ้ my god เร็วโอ้โหโอ้ my god แหลกแหลก
ไม่นะ
ค้างไม่นะกู
ตก
กูก็ตกเหมือนกันน้องกูเปิดเงามาด้วยกูเอาเอาสวยงามไงเออไปนะหนุ่มโชคดีโชคดี อ่า เอฟ พี เอส เหลือสี่ จากหลักร้อยเกือบพันจากห้าหกเจ็ดแปดร้อยนะฮะเหลือสี่โอ้ วิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาว โหทุกคน นี่ขนาดข้ามเมืองมาไกลนะ แต่ผมเปิดเงาไว้ได้ก็คือแบบว่าเปิดเอาความสวยงามลืมไปวันนี้ไม่ได้มาแจกกล่องวันนี้มาแจกบอส ดันไปเปิดเงาทุกคนโทษด้วยครับทุกคนผมเผลอเปิดเงานะฮะเพราะว่า อย่างที่บอกไปคนเล่น WarZ ส่วนใหญ่ก็จะรู้นะครับว่าการเปิดเงาเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ lag เยอะสุดละ ลองมาก็จะเป็นการปรับ full screen นะฮะก็ full screen ลื่นสุดแต่ถ้าปรับโหมด Windows เนี่ยมันจะพับจอเร็วแต่ก็จะ เอฟ พี เอส ก็จะตกไปเยอะอยู่นะนะครับ แต่ส่วนมากคนก็เล่นหมดหมด Windows นะนะครับสำหรับคนที่คอมแบบพอไหวนะฮะเพราะว่าแบบพับจอเร็วไงพับจอมาเปิดพงเปิดเพลงเปิดเพลงไปเล่นไปพับจอมาดูข่าวสารพับจอมาคุยเปิดปิดไมค์ Discord หรือพับจอมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แต่ถ้าคอมไม่ไหวคอมใครใครไม่ใครอยากกินอ่ะแนะนำให้ปรับ full screen นะครับ แต่ข้อเสียคือพับจอไม่ค่อยได้นะพับจอบ่อยไม่ค่อยดีนะ ค้างไอ้เหี้ย แม่ได้ทำความดีไปสองคนละรู้สึกดีใจว่ะเออ
เหล่าเกลียนจู่โจม
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมข้ามมาเซิร์ฟสามเลยป่ะเซิร์ฟสองยังไม่ได้เข้าเลยนี่หว่าเพราะเมื่อกี้ผมไปเซิร์ฟเซิร์ฟผู้เล่นใหม่เออผมลืมไปผมลืมไปมาคนละร้อยโตแต่เมื่อกี้คือเด็กแมนยูเออเหี้ยให้มันหน่อยร้อยห้าสิบตัว เพิ่งชนะลิเวอร์พูลมาสองสองหนึ่งอ่ะ <laughs> เหี้ยจากที่โหลคือ comeback อ่ะ comeback ไม่พอ
ยายายาขอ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 ได้เปล่าขอได้เปล่า
ขอทำไมไม่ต้องไม่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันน้องมีบอสแจกให้น้อง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลขอได้เปล่าขอได้เปล่าฮัลโหลฮัลโหลได้ยินปะ
พูดถึง ขออะไรอ่ะได้ทุกคนน้องไม่ต้องแย่งกันน้องไม่ต้องแย่งกันได้ทุกคน อ่ะมีสองคนเลยนะเอาไปเอาไปสองร้อยตัว แหลกบอกเลยแหลก บอกเลยแหลกขออยู่บนฟ้าแล้วกันนะ ครับสีสปาวห้าสิบ อ่าให้ให้ให้สองร้อยตัวอ่ะที่เหลือก็ตามไปตามเกิด ไปละเดี๋ยวแหลกกูค้างไปละอย่างที่บอกไปว่าตามมีตามเกิดทุกคนผมผมมาเน้นแจกเดี๋ยวทุกคน <laughs> อยากไปดูมันนะว่ามันจะรอดหรือมันจะตายแต่ถ้ากูไปอ่ะคอมกูพังนะครับ มีค้างอ่ะ ไอ้หนุ่มคนนี้อยู่คนเดียว อิ่มๆไปเลยครับพี่น้อง แจกทุกคนที่มาฟาร์มนะฮะที่ไม่ใช่ปั๊มยศผมแจกหมดครับ ถือว่าเป็นคนดวงดีนะใครมาเวลานี้มาเจอผมพอดีนะทุกคนก็ดวงดีไปนะฮะ <laughs> แต่อย่างที่บอกไปว่า บางคนนะถ้าถ้าฟาร์มได้ก็ดวงดีนะฟาร์มไม่ได้ก็ซวยไปนะดูโอ้โห อยู่ใกล้ไม่ได้เลยเฮียโอ้ แอด ไอ้โอ๊ยตายไปคนหนึ่งเลยนะทุกคน ออกไปคนหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่ามันอยากออกมันตายทุกคนนะครับโอ้โห อันนี้ผมบอกแล้วนะผมมาแจกบอสจริงๆเออแจกเยอะด้วย ยังไม่ด่าผมนะ พอแจกเยอะก็ว่าแจกน้อยก็ว่าเออแต่โถ ถือว่าเป็นการฝึกเอาชีวิตรอดแบบว่าถ้าเจอบอสร้อยตัวทำยังไงผมว่านะ <laughs> ถ้าใครเผลอปรับพลาดผมเนี่ยไม่ได้ฟาร์มหรอกค้างตายค้างหลุดนะครับ แต่มันมีวิธีเว้ยวิ่งไปให้สุด map อะแล้วอยู่ไกลๆยิงอะอยู่แบบอยู่ห่างๆอะยิงเลยผีมันจะวิ่งแบบว่าสุดแค่ขอบวงใช่ไหมล่ะเราก็ยิงขอบวงเออใช่ไหมอันนี้คือวิธีนะครับชาวปัญญาหน่อยเออหนึ่งสามเซิร์ฟสองยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟสองไม่มีคนข้ามไปสี่ก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปห้านะครับแล้วก็ค่อยไปเซิร์ฟพรีเมียมทุกคน นะฮะ อย่าลืมนะครับไปร่วมกิจกรรมมาด้วยสามสิบคน แล้วก็จะเอาคนดูคลิปเป็นหลักๆนะทุกคนนะฮะเอาคนดูคลิปเป็นหลัก โอ้โหนี่คือแบบวันนี้คือแจกบอสเยอะเนี่ยเออให้คนร้อยตัวแบบว่าผมไม่ได้แกล้งปกติผมจะต้องแกล้งก่อนนะแจกพงแจกบอสนะแบบเออแบบ ลองนู่นลองนี่ก่อนแต่นี่คือแบบแจกเลยอ่ะเออ คนดีแค่ไหนเนี่ยจริงๆดีแค่ไหนถามใจเขาดูนี่รวมผมแจกไปกี่ตัวเนี่ยนับที่ร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยห้าร้อยห้าสิบแล้วปะเออเฮ้ยแจกเยอะจัดเลยวันนี้อายุมันคนดีจริงๆนะเฮีย อ่าแล้วไอ้หนุ่มนี่โดนแล้วไอ้หนุ่มนี่ไม่ดูข้างหลังแล้วไอ้หนุ่มนี่ไอ้หนุ่มนี่งงแล้วอ้าว ไอ้หนุ่มนี่บอกงงแล้วอ้าว อ้าวเข้าโพสอ้าว
แอดมินอีกกล้วยมึงแจก
รอดหรือเปล่า แอดมินโอ้โหแจกเยอะดูดิ
กูตาย
แจกเยอะก็บ่นเนี่ยดูดิต่อใจอะ
โอ้โห
โอ้ โอ้โห
แอดมิน
โอ้แอดมิน
ตอบยิงช่วยหน่อยแอดมินยิงช่วยหน่อย
ยิงช่วยอะไรนี่กูนี่กูไม่ดึงก็บุญนะปกติคนดูจะเห็นใช่ไหมว่าผมดึงดึงเวลาคนมันจะรอดจากบอสเนี่ยผมจะดึงมันมาหาบอสให้บอสฆ่ามันตายรอบหนึ่งใช่ไหมนี่กูไม่ดึงมันก็แค่ไหนแล้วเนี่ยเออขอบคุณกูด้วย นี่มึงยังน้อยนะยุคก่อนนะสมัยก่อนเนี่ยหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยกูดึงมาก่อนเลยนะเว้ย ใครแบบใครแบบวิ่งแบบทรงวิ่งเร็วๆแล้ววิ่งรอดบอสเนี่ยผมดึงกลับมาเลยนะ <laughs> ดึงกลับมาให้วิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ตายสุดท้ายนะฮะ นี่คือไม่ดึงก็บุญแค่ไหนแล้วเออร้อยตัวดูดิ แจกเยอะก็บ่นแจกน้อยก็บ่นแม่งเดี๋ยวลองอ่ะเดี๋ยวผมลองแจกตัวสองตัวดินี่ผมล่อไปประมาณสองร้อยตัวนะทุกคนประมาณอ่ะไม่ใช่สองร้อยตัวน่าจะประมาณห้าร้อยห้าสิบรวมคนอีกก็ไปเป็นหกร้อยนะฮะใช่ไหมหกร้อยห้าสิบถ้านับไม่ผิดนะแบบเป๊ะๆเลยหกร้อยห้าสิบตัวละนะครับ ต่อไปเป็นเซิร์ฟ เซิร์ฟสี่ละเซิร์ฟห้า แล้วค่อยวนกลับมาเซิร์ฟสองไม่มีคนเดี๋ยวก็จะไปเซิร์ฟหนึ่งแล้วกันถ้าเซิร์ฟสองไม่มีคนก็จะพยายามให้ครบห้าเซิร์ฟอะแต่เซิร์ฟสองไม่มีคนไง เดี๋ยวเราวนไปเซิร์ฟหนึ่งนะครับถ้าชื่อไม่ซ้ำก็เดี๋ยวแจกคนชื่อไม่ซ้ำนะครับถ้าชื่อซ้ำก็ไม่ไม่ไม่ต้องเอาหรอกเออ ร้อยตัวอิ่มแล้วพุงกลางใช่ไหม แต่ที่บอกไปว่า <laughs> หมดไม่หมดก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอยู่ที่ความสามารถแล้วฝึกการ survival นะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกไปว่าฝึก survival
เมพเจ้าจุติเซิร์ฟ
ผมพูดเร็วมากเลยหลังเนี้ยเฮียลิ้นพันขอขออภัยจริงๆไม่พูดคำไหนนอกจากขอโทษอ่ะขออภัย อ่ะไอ้หนุ่มอยู่เมืองไหนเอ่ย ค้างงี้นอหลาดหรือเปล่าโอ้แคมโพสว่ะ ไม่ใช่โพสเบลเดอร์เบลเดอร์โอ้น้องกล้วยน้องกล้วยน้องกล้วยเอาแบบเกิดมาจากข้างหลังเลยอะ งงงๆอะคือแบบงงงงอะ ยินงงในดงซอมบี้ชมพูเอา อะไร <laughs> ไอ้นี่คงเอ๊ะทำไมเลือดเหลือครึ่งหลอดนะเอ๊ะ อ๋อซอมบี้ไล่ดิ
แกกู
แอดมิเจ อ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบเปิดไฟไว้เหมือนโกหกนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบตัวแล้วทุกคน เอาดิ ข่าวนะอันนี้อันนี้ทำเลดีทุกคนเพราะว่ามันมาวิ่งอีกนิดเดียวตรงเนี้ยตรงนี้ประมาณนี้มั้งแถวเนี้ยสุดขอบแล้วนะครับบอสก็จะได้ไม่ได้ในแค่นี้แค่นี้บอสก็ไม่ได้แล้วคนนี้มันฉลาดทุกคน นี่ฉลาดใช่ไหมมึงจอดำเมาหลอนไปมึงเอา นี่จอดำเมาหลอนไปมึงไอ้ที่นี่มันใจคนนี้มันสบายคนนี้คือแบบว่าดวงดีทุกคนทำเลมันดีอ่ะ
แอดมินอย่าขอร้องขอร้อง
<laughs> กูขอร้องกูไม่ให้กูขอกูไม่ให้ <laughs> พอมาถ่ายเราเราก็แกล้งมันต่อคนนี้
ยิงยิงยังไงก็ไม่เห็นอะจอเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ
คนนี้มันง่ายไปทุกคนคนนี้มันง่ายไปอ่ะ
ยิงยิงยิงมาเหอะพี่เอ้ยยิงมาเหอะแอดมิน
นี่ยิงมาเถอะ
เออผีมันไม่ jump scare ผมพี่
มันมีอ่ะ
ผีไม่ jump scare ของแอดมิน
อันนี้มีผีด้วยเหรอนี่ไม่มีผีน้องนี่จอดำเมาหลอน
อย่าฆ่าผมนะผมขอร้องเออ
อันนี้มันจอดำเมาหลอนน้องไม่มีผีน้องเข้าใจผิดหรือเปล่า
กูรู้นะเป็นใครกูรู้นะเป็น
ดูแล้วเป็นใครพี่ตังหรือเปล่าจะเป็นคนเดียวเหรอวะพี่มาทำเกณฑ์เกณฑ์อย่างเงี้ย <laughs> ไอ้ที่มันได้ง่ายไปถือว่าดวงดีทุกคนพอพอพอแกล้งแค่นี้พอแล้วกัน จริงว่าจะไม่แกล้งละเออแต่มึงได้ง่ายไปอ่ะคนอื่นเขากว่าจะได้คือเออไอ้เหี้ยวิ่งหนีตายเมื่อกี้ที่สังเกตเนี่ยเจ็ดคนที่ผ่านมาตายกันหลายคนเลยนะคือแบบเออเจ็บป่วยล้มตายคอมค้างแล้วก็ เท่าที่เห็นนะตายไปหลายคนเลยแล้วที่ไม่ดูอีกเพราะผมออกมาเซิร์ฟก่อนไงเออแม่ง ไปเซิร์ฟสุดท้ายโอเคเซิร์ฟสองมีคนพอดีนะครับเข้าไปเซิร์ฟสองปิดท้ายแล้วนะครับ แต่ถ้าชื่อซ้ำก็เดี๋ยวขอโดดไปพรีเมียมเลยแล้วกันนะครับทุกคน
ไอ้อ้วนบุก
แหมไม่คิดไม่ได้ค้างทุกคนผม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 คอแห้งผมจะกินน้ำอยู่แต่ในเกมไม่ได้เทน้ำไว้ไอชิบหายเอาชื่อไม่ซ้ำด้วยโหอะไรมันจะเบอร์ขนาดนี้มาเซิร์ฟไม่ซ้ำกันแล้วชื่อไม่ซ้ำกันสักคนเลยทุกคนถือว่ามันดีนะมันจะดีนะ ไปไหนฮะ เอาตกไปก็ก็ตุ้ยหมอดิ ไปไหนฮะ ที่มันได้ง่ายไปทุกคนผมว่าผมผมไม่พอใจผมไม่ปลื้มมันได้ง่ายไปอย่าหลุดนะ <laughs>
ไป
เกินไป อ่ะอันนี้เป็นชุดที่แปดร้อยแล้วทุกคนแปดร้อยห้าสิบตัว อันนี้แปดร้อยห้าสิบนะครับแปดร้อยตัวตีไปกลมๆอะไรกลมๆแปดร้อยตัว
กูเบิดกูเบิดพี่ชาย
พี่ชายเอาน้องพี่อยากเห็นเองมันได้ประสบการณ์ในการเอาตัวรอดหน่อยเอาสักหน่อยหนึ่งเอา เอาหลุดเลยเฮีย ไม่เป็นไรทุกคนถือว่ามันก็รอดตายอ่ะเดี๋ยวมันถ้ามันเข้ามาปุ๊บนะแล้วมันไม่ขยับเนี่ยเอ่อถ้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยผีมันจะไม่ไล่นะครับเพราะเราออกเข้าใหม่ผีจะไม่ไล่แต่ถ้าเดินปุ๊บเนี่ยผีถึงจะไล่แต่มันมี protect อยู่แล้วไงไม่ตายหรอก มันหลุดหวังว่าจะเข้ามาเซิร์ฟเดิมนะหนุ่มโอเคถือว่าดวงดีมากนะผมเข้ามาห้าเซิร์ฟได้แจกทุกเซิร์ฟไงบางทีผมว่าบางทีแบบย้ายไปเซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนี้แต่มีคนซ้ำผมก็ไม่ได้แจกนะก็ถือว่าเข้าเซิร์ฟฟรีแต่วันนี้เข้าห้าเซิร์ฟนะครับแค่เซิร์ฟธรรมดาเนี่ยไม่นับเซิร์ฟผู้เล่นใหม่นะห้าเซิร์ฟได้แจกทุกเซิร์ฟนะครับคนไม่ซ้ำกันต่อไปเป็นพรีเมียมนะครับ เราแจกไปประมาณแปดร้อยห้าสิบตัวละแปดร้อยตัวละตีเลขกลมๆเหมือนที่บอกไปก็เอาสักพันตัวแล้วกันโหเอานี่เลยพรีเมียมคนเยอะ แต่พรีเมียมเราจะแจกแค่คนละห้าสิบตัวนะครับพอละคืออีกประมาณสี่คนก็จะเป็น หนึ่งพันห้าสิบ ตัวหรือเลขกลมๆพันตัวเป๊ะๆนะครับ วันนี้ก็แจกทั้งหมดสักพันตัวพอละกันนะครับ โอ้ยผมว่าไอ้คนที่จะได้สบายสุดก็เป็นคนนั้นแหละไอ้ที่อยู่บาวเดอร์ไอ้กล้วยอ่ะไอ้ห่าสบายแล้วไอ้เด็กคนนั้นอะ ทำเลมันดีอย่างที่บอกไปว่าเออตามมีตามเกิดทุกคนใครจุดเกิดดีก็ดีไปแต่ถ้าใครจุดจุดเกิดดีมากก็นั่นแหละกูว่าดึงซะไอสัตว์ <laughs> ดึงซะปืนยิงซะนะครับ
พลพรรคเกรียนลงสนาม
ตื่นเต้นกันหน่อยครับตื่นเต้นกันหน่อยฮอตชิลโอ้โหคนหายหมดเลยว่ะเฮีย เวลาอย่างที่บอกไปผมแจกคนละห้าสิบคนนะฮะเซิร์ฟนี้นะผม ขี้ไปหมดเลยอีสัตว์ นัดกันออกหรือเปล่า คืออยู่กันสามคน เหลือคนเดียววับมาหาเหลือศูนย์คนกูแจกใครเนี่ย แจกซอมบี้ไหมให้แบบซอมบี้มีมีหัวหน้าคุ้มกันคุ้มกะลาหัวนะหาเอ้ย เซิร์ฟพรีเมียมมันฟาร์มกันไวทุกคนมันต้องย้ายเซิร์ฟทุกคนเพราะว่าเออมันฟาร์มมันมันยิงไม่ตายผีก็ฆ่าคนไม่ตายมันเลยแบบเออมันง่ายทุกคนมันง่ายนะครับมันหนึ่งสองสามสี่มันง่ายนะครับ
ของจริงกำลังจะลง มึงเจอกูแน่
ของกินกำลังจะลงมึงเจอกูแน่มาทุกคนหวังว่ารอบนี้จะไม่ไม่ไม่แบบล้มหายตายจากกูนะกูบอกเลยเฮีย อ้าวจำชื่อ นะ โอ้ยโทษทีโทษทีเสียงเสียงเข้าออกไปทีละคนสองคนคือมันจะออกเอ้าไอคนนี้ อย่านะอย่าออกนะอย่าออกนะ อย่านะ อย่า มันอยู่วะ คนดู มาทิ้งของมันอยู่มันคัดของอยู่เฮียเอ้า บอสตบไม่เข้าแต่ถ้าตบตบมันนั้นหลุดนะเว้ยอ่ะ อ่ะเออถ้าผมรับจริงๆตอนนี้ก็คือประมาณแปดร้อยห้าสิบเก้าร้อยดิเออตอนนี้ก็เก้าร้อยตัวแล้วนี่หว่างั้นผมแจกอีกสามคนก็ครบพันหนึ่งพอดี แค่นั้นนี่ งั้นก็สบายแล้วทางนั้นอะกูสบายละทางนั้นอะสบายละ สบายตัวละทางนั้นสบายตัวแล้วบอกเลยสบายตัว เดี๋ยวแจกอีกประมาณสามคนก็ครบพันตัวพอดีทุกคนแต่ถ้าในเซิร์ฟมันเกินก็ก็แจกให้นะครับ มาและจ้า ไม่พรีเมียมดิเกือบลืมเกือบลืมเกือบลืมโทษทีพอดีตอนนี้ผมผมคอแห้งอยู่ผมหลอนอะไอ้เหี้ยมัน แม่งเอ้ยปกติคนดูสังเกตว่าผมจะกินน้ำระหว่างคลิปตลอดเนี่ยแต่วันนี้ลืมเทน้ำไว้ ไอ้สัตว์ แห้งเหือดเลยคอกูเนี่ยแล้วเป็นคนพูดมากได้ไงประเด็นอะพูดมากชิบหายเลยสัตว์เอ้ย ไอ้เวน มาอีกสามคนเราก็จะได้ปิดคลิปแล้วทุกคน แม่งโควต้าวันนี้พันตัวพอละกันพันตัว
ไอเสือลุย
ไม่ใช่น้อยนะเฮ้ยเยอะนะ บอกเลย มาเว้ยมาเว้ย โอ้โหน่าจะมาฟาร์มแหละ จดเยอะ กิจกรรมฟาร์มแสดงว่าแจกของเยอะจริงคนฟาร์มมันเยอะมากตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับเอาไปเลยหนุ่มห้าสิบตัว พวกนี้เล่นเล่นไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมันมีอะไรให้แกล้งอ่ะสพรีเมียมอ่ะ อ้าว แล้วคนนึงออกดีพอดีอะทุกคนเอาเดินเอาเดินอย่างเงี้ยอดนะเฮ้ย เอาเอาเดิน auto อดไปมึงอ่ามาพอดีโอเค ตอนนี้เก้าร้อยห้าสิบตัวแล้วครับเหลืออีกประมาณเอ้ยเก้าร้อย เก้าร้อยห้าสิบเออ โอ้กูแจกคนเดียวก็ได้ก็ครบหนึ่งพันแล้วนี่หว่าเออกูนับอะไรเออวะ เชี่ย คณิตกูตกคณิตนะเมื่อกี้ผมบอกว่าแปดร้อยใช่ไหมแปดร้อยห้าสิบแล้วก็รวมอีกห้าสิบก็เป็นเก้าร้อย อันนี้เก้าร้อยห้าสิบเออแจกอีกคนเดียวก็ครบไปนี่หว่าโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปหาแจกผู้โชคดีคนสุดท้ายดีกว่าแต่อย่างที่บอกไปว่าถ้าคนในเซิร์ฟมันเกินเนี่ยก็เดี๋ยวแจกให้เลยถ้าคนในเซิร์ฟมันเกินนะครับก็แบบเออก็แจกให้ตามมีตามเกิดนะครับ ตอนนี้กูเข้าเซิร์ฟสามคนสองสามเซิร์ฟอะนะพรีเมียมอะออกดีทุกคนเลย อย่างที่บอกไปครับว่าพรีเมียมเนี่ยมันฟาร์มกันเร็วที่มันต้องเออโยกย้ายใส่จัมโบ้เข้าเร็วๆหน่อยเข้าเร็วออกเร็วมาเซิร์ฟต้องต้องต้องเซิร์ฟสามมาแล้วทุกคน เซิร์ฟสามสามคนนะต้องได้แล้วล่ะ ถ้ามีคนเดียวก็แค่คนเดียวนะเออเพราะว่ายังไงก็ครบพันพันคนพอดีครบโควต้าพอดีครับทุกคน มาไอสัตว์ ได้โปรเถอะ
ไอ้อ้วนบุก
มารีบเลยรีบเลย ชื่อไอวอซีชื่อไอวอซีชื่อซ้ำแต่รอบแบบไม่ได้แจกกันทุกคน พอแล้วคือต้องรีบแจกทุกคน ไอวอซีรอบแล้วเจอมันแต่ไม่ได้แจกมัน มันออกดีแล้วคนมันจะไม่ได้ใช่ไหมไอ้เหี้ย คือคนมันจะไม่อยากได้ของอะเนาะไอวอซีเจอกูสองเซิร์ฟออกสองเซิร์ฟเลยไอ้สัตว์ ไอ้คนนี้ เคยแจกไปยังวะ ตอนนี้ครบพันคนเรียบร้อยพัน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 ตัวบอสเรียบร้อยนะครับทุกคนไอ้คนที่ผมแจกไปยังวะทุกคน ไม่ได้จำแต่ตัวละครมันคุ้นอะแต่ อย่างมั้งอ่ะเอาไปอีกห้าสิบตัวถ้าซ้ำก็ถือว่าดวงดีไปแล้วทุกคนถือว่าความจำกูเสื่อมแล้วกันเพราะว่ามันมีคนหนึ่งที่ผมแจกตรงเนี้ยแล้วตัวละครอย่างเงี้ยเลยไงแต่อันนั้นผมไม่ได้ไม่ได้ดูชื่อไงเพราะว่ามันเหลือคนเดียวตอนนั้นคือแบบว่ากำลังตะลึงอยู่ว่าแบบเออคนเหลือแค่คนเดียวอะไรเงี้ยเลยไม่ได้จำชื่อ ก็ถ้าดวงดีได้สองรอบก็ได้ไปแล้วกันแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าใช่คนเดียวกันมั้งทุกคนโอเคก็สรุปนี้นะครับแจกบอสไปทั้งหมดแบบเป๊ะๆนะครับถ้าไม่ผิดพลาดประการใดนะหนึ่งพันห้าสิบตัวนะครับทุกคนใครได้ไปก็ยินดีด้วยครับส่วนไอ้ ไอคนที่โดนผมดึงแล้วผมแกล้งก็เออขอขอมาด้วยละกันนานๆทีคือแบบไม่ได้แกล้งมาหลายคลิปแล้วอ่ะเออคลิปที่แล้วก็แทบไม่ได้แกล้งเลยมาแจกอย่างเดียวได้ยิงยิงปืนแกล้งไม่กี่เม็ดเองวันนี้ก็ขอแกล้งหน่อยละกัน ปกติที่บอกไว้ว่ากว่าจะได้แจกบอสเนี่ยผมดึงให้แม่งมาตายรอบสองรอบแล้วทุกคนเออนะครับพอแล้วสำหรับวันนี้ก็คงขอจากไปเท่านี้ทุกคนอย่าลืมนะครับไปร่วมกิจกรรมฟังกฎกิจกรรมต้นคลิปทุกคนผมพูดไปแล้วนะฮะถ้าฟังไม่ทันก็ ไม่รู้จะพูดยังไงก็ต้องพยายามขออภัยด้วยในการปรับ slow motion ฟัง <laughs> ปรับช้าๆฟัง หรือไม่ก็ฟังอีกรอบสองรอบนะครับทุกคน เพราะว่ามันมันน่าจะเข้าใจแหละทุกคนก็แค่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ คอมเมนต์อีเมลแบบไม่ต้องพิมพ์ at ลงไป หลังจาก at เนี่ยไม่ต้องพิมพ์ at แล้วก็ dot at email com เนี่ยไม่ต้องพิมพ์นะครับ แล้วก็ให้แคปคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ใน YouTube เนี่ยไปลงใต้คอมเมนต์โพสต์ใน Facebook ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปอีกทีนึงเหมือนกันนะฮะทุกคนโอเคสามสิบคนแรกรับไปครับคนละกล่องนะฮะใครสะดวกทำก็ทำใครไม่สะดวกก็ไม่ต้องทำทุกคนโอเคไปละเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ